UniGrow ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสูตรพิเศษ เพื่อพัฒนาความสูงสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบแปด ปี นี่คือคำตอบของการพัฒนาความสูงให้ลูกน้อย สามถึงห้า เซนติเมตร ภายในระยะเวลา สามถึงหก เดือนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เฉพาะที่ช่วยพัฒนาความสูงของลูกน้อยด้วย ระบบสารอาหารคู่ แคลเซียมนาโนและ Bonepep Aquamin F แคลเซียมอินทรีย์จากสาหร่ายทะเล ระบบโภชนาการสามผลกระทบ ซี พี พี ดี สาม เค สอง Bonepep สกัดจากไข่แดง ระบบสารอาหารคู่แคลเซียมนาโน Bonepep เพิ่มแคลเซียมเป็น สอง เท่าได้ผ่านการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้ว ช่วยเพิ่มปริมาณแคลเซียมในร่างกายของลูกน้อยเป็น สอง เท่า เพิ่มความสูงอย่างเต็มศักยภาพในช่วงวัยทอง ลูกน้อยพัฒนาอย่างก้าวกระโดดกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกันอย่าพลาด ช่วงเวลาทองของการพัฒนาด้านความสูง สอง Bonepep สกัดจากไข่แดงด้วยเทคโนโลยีไฮโดรเลส ที่สามารถย่อยเอนไซม์จากญี่ปุ่น ด้วย Bonepep นี้เองที่ช่วยให้ร่างกายของลูกน้อยได้รับการกระตุ้นอัตราการเจริญเติบโตของกระดูกในช่วงวัยทองของการพัฒนาด้านความสูง โภชนาการต่างๆ ถูกดูดซึมได้ดีขึ้นโดยไม่ถูกขับออกจากร่างกายอย่างสูญเปล่า สาม สารอาหาร Aquamin F แคลเซียมอินทรีย์ธรรมชาติจากสาหร่ายทะเลสีแดงด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมจากธรรมชาติ ช่วยให้ลูกน้อยดูดซึมง่ายดื่มแล้วแข็งแรง ไม่ต้องกังวลเรื่องท้องผูกเหมือนนมแคลเซียมอื่นๆ สี่ ข้อสุดท้ายนี้ระบบสารอาหาร ซี พี พี วิตามิน ดี สาม วิตามิน เค สอง วงจรนำพาที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมได้อย่างสูงสุดช่วยให้ลูกน้อย ซี พี พี เสริมสร้างการดูดซึมแคลเซียมและแร่ธาตุเช่นแมกนีเซียมฟอสฟอรัสเข้าสู่ร่างกาย ดี สาม ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมจากลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด เค สอง สวิตช์กระตุ้นวิตามิน ดี สาม และนำพาแคลเซียมไปที่กระดูก หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ดี สาม หรือ เค สอง แคลเซียมจะไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่กระดูกได้ ดังนั้นการเสริมสารอาหารจึงสูญเปล่า ด้วย UniGrow คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้ในการเคียงข้างไปกับลูกในการพัฒนาความสูงในทุกๆวัน UniGrow เตรียมพร้อมที่จะร่วมเส้นทางกับคุณ รีบโทรที่ hotline หรือฝากข้อมูลไว้เพื่อรับการสนับสนุนและคำแนะนำนะคะ